ผู้ที่เป็นอมตะไม่มีวันตายและนับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะผมอยู่ในกลุ่มแสงอุษาชื่อของคนคนนั้นก็คือ ฮิดันนั่นเองนะครับผมคาถาคำสาปคุมความตายสิงโลหิต และก็ร่าวิญญาณนะถ้าไม้ตาย และวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นฮิดันนะผมหนึ่งในตัวละครอมตะสุดโหดนะฮะอยู่คู่กับคาคุสึนะผมเป็น partner กันโอเค แล้วผมมาในชุดแสงอุษาไปเลยส่วนที่เหลือก็สุ่มแล้วมาปุ๊บเจออุจิวะชิซุยนะสวยๆเลยและยากุระครับผมน่าจะเป็นหนึ่งในสัตว์หานะผมจะไม่ผิดพร้อมกับอุซุมากินารุโตะนะฮะโฮคาเงะรุ่นที่ 7 แล้วก็ล็อกลีล่างโบโลโตะครับผมพร้อมกับซาโซริหนึ่งในแสงอุษาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ฮอคาเงะรุ่นที่3ของซารุทุบิฮิโรเซนและนางาโตะนะผมผู้ ก่อตั้งแสงอุษาอยู่กับโคนันและยาฮิโกะนั่นเอง ตัวละครรอบนี้ค่อนข้างตึงเลยว่าแชทจริง และก็ขออนุญาตมาเล่นเป็นสนามสอบจูนินรอบคัดเลือกแล้วกันนะเพื่อนๆมา เปิดมาเราเจอกับหนึ่งในตระกูลอุจิวะก่อนนะผมอุจิวะชิซุยผู้นิมิตทุย ผู้ที่มีเนตรวงแหวนสุดโหดนะฮะและจังหวะนี้ก็ฟึบฟับฟึบฟับต่างฝ่ายต่างฟึบฟับกันไปฟึบฟับกันมาและฮิดันนะผมใช้เคียวเป็นอาวุธนะฮะน่าจะเรียกว่าเคียวได้แหละนะเพื่อน และก็ปาดปาดปาดฟึบเข้าไปหนึ่งทีเท่จะจัดแล้วจังหวะนี้ฮิดันดันใส่ได้อยู่และจังหวะนี้ก็หลบมาได้หลบมาได้ฟึบฟับฟึบฟับแล้วเตรียมใจเอาไว้ให้ดีจากผมนะคาถาคำสาปแต่ผมว่าผมกดผิดนะไม่ได้จะใช้ท่าไม้ตายและฮิดัน ยังคง ได้ต่ออยู่นะผมและชิซุยจังหวะนี้จักกะหมดนะครับผมเนี่ยและไม้เขาก็หมดนะตอนนี้ชิซุยแล้วจังหวะนี้ก็โดนปาดเข้าไปก่อนหนึ่งทีโอเคแล้วมันสวนกลับทันทีทันควันเลยนะผมและไม่มีไม้แล้วด้วยนะผมและผมไม่มีไม้และก็ไม่มีจักกะจังหวะนี้ขอหลบออกมาก่อน หลบออกมาก่อนนะผม ฟึบฟับฟึบฟับไปโอเคตามไปต่างใช้จักกะกันไปผมเขาปาคุณนายมานะผมหลบไปก่อนแล้วเขาผมปล่อยให้เขาปาไปก่อนแล้วจังหวะนี้ไม้รีแล้วแล้วก็โดนหลบฟึบ ปาไม้ไป ปาคุณนายไปฟึบฟับฟึบฟับโอ้โหชิซุยมันเท่จริงๆเลยและจังหวะนี้ลาวิญญาณมาไม่โดนนะไม่รู้ทำอะไรของผมเหมือนกันนะแล้วบอมตะวันตะวัน ไม่โดนเหมือนกันนะแล้วบอมตรงกดของอุจิวะชิซุยและจังหวะนี้ก็ต่างฝ่ายต่างโนเนียโนเนียกันไปแล้วจังหวะนี้ชิซุยก็ฟึบฟับฟึบฟับเข้ามาแล้วฮิดานผมหลบไปได้แล้วจังหวะนี้ก็อาจจะเชื่องช้านิดหน่อยนะผมถ้าเทียบกับซาโซริทุย ถ้าเทียบกับชิซุย และระบำตะวันตรงกดมานะผมวิธีอุจิวะแต่ผมหลบมาได้จังหวะนี้วิธีอุจิวะอะไรยังไงไม่รู้แหละแต่โดนปาดไปก่อนด้วยเคียวนะผมอย่าให้ผมต้องล่าแค่นั้นแหละและจังหวะนี้ก็ล่าวิญญาณไปก่อนหนึ่งทีแล้วโดนด้วยครับผมแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรอนะผมชิซุยตอนนี้เลือดเหลือประมาณ 20-30% ได้นะโอ้ยไม่ถึงแล้วนะเพื่อนๆและเหมือนจะเรียบร้อยเลยหรือเปล่านะผมมีจักกาอยู่แล้วชิซุยเหลือไม้แค่มาโอเคชิซุยไม่เหลือไม้แล้วด้วยแต่จังหวะนี้ผมโดน combo ผมโดน combo แล้วจังหวะนี้ผมหลบออกมาได้และนี่คือสุดยอดคาถาลวงตาและโดนด้วยเทพต่างสวรรค์สาดลำแสงและแชท จนกลายเป็นเท่าธุลีและหายไปซะเรียบร้อย เหล่านี้ยังอยู่หรือเปล่า และก็ โอ้โหไม่มีคาถาใดจะมาตั้งคาถาลวงตานี้ได้นะผมแล้วผมเกือบตายไปนะฮะเลือดเหลือประมาณ 40% นะผม แล้วมันยังไงอ่ะ มันยังไงอ่ะ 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 เรียบร้อยแล้วชิซุยโจมตีแรงจัดว่ะเพื่อน มาดิอุจิวะ มาดิอุจิวะฟึบฟึบฟึบเข้ามาแล้วจังหวะนี้เตรียมใจเอาไว้ให้ดีหลบมาได้คาถาคำสาปผมไม่โดนนะแล้วจังหวะนี้ผมได้คอมโบอยู่นะแล้วชิซุยฟึบฟับฟึบฟับเข้าไปใช้ไม้ไปแล้วหนึ่งนะแต่ผมยังไม่ได้ใช้ไม้แต่จักระผมเหลือน้อยกว่าชิซุยจังหวะนี้ผมได้ชาร์จจักระและชิซุย ลุกขึ้นมาโดนผมใส่ต่อจังหวะนี้และชิซุยใช้ไม้หลบมาได้แล้วจังหวะนี้ผมก็หลบมาได้เหมือนกันด้วยการใช้ไม้นะแล้วยังไงต่อชิซุยไม้เหลือแค่หนึ่งชิซุยไม้หมดโอเคแล้วผมจักระหมดผมขอชาร์จจักระก่อนแล้วจังหวะนี้ระบำตรงกดมาผมหลบมาได้ โยนหลบออกมาได้แล้วจังหวะนี้ก็ขออนุญาตเข้าไปพุ่มก่อนเลยนะผมเนื่องจากว่าเขาไม่มีไม้แล้วนะฮะและเรียบร้อยผมมีจักระแล้วผมโดนสวนจังหวะนี้ได้ดิเพื่อนๆผมบอกเลยว่าจังหวะนี้แหละยากหน่อยได้เวลา แชท อุ้ยแรง ได้ดิ ได้ดิไม้หมดด้วยได้เล่นดิโอเคไม่พักเลยไม่พักเลย เล่นผมสุดโอเคไม้ผมไม่มีด้วย จะเป็นใช้คาถาลวงตาใส่ด้วยเทพต่างสวรรค์ต่อได้ ได้ พี่อะคือคนที่ไม่มีวันตายแค่นั้นแหละและจังหวะนี้ผมขออนุญาตคอมโบนัวเนียนัวเนียก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ชิซุยมันเร็วกว่าผมเยอะตัวละครชิซุยมันเร็วกว่าผมเยอะเลยและโอ้โห เล่นครบทุกอย่างเลยดิฮะเอาครบทุกอย่างเลยเอาสุดเลยดิใช้ไม้ไป มาดิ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 ตีรอแค่นั้นแหละโอ้โห โอ้แรง ชิซุยมันเร็วกว่าเยอะเลยว่ะแชทโอ้โหแล้วไม้ผมก็หมด ไม้ผมก็หมด นี่โอเคไม้หมดแล้วนะ จักราหมดนะถ้าไม่ชาร์จจักรานะ ได้เล่นดิชิซุยคาถาไฟใส่ด้วยโอ้ย ไม้มันมาแล้ววะเพื่อนๆปาคุณนายทิ้งไว้ก่อนมาดิชิซุยเดี๋ยวมึงได้รู้จักกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วแค่นั้นแหละ ชาร์จจักรรอมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา คาถาคำสาป คุมความตายสิงโลหิต รู้สึกจีเป็นบ้าคิโมจิ นี่ไงล่ะคิโมจิไปดิมึง มันคืออะไรวะเพื่อนๆผมไม่ได้ดูด้วยว่ามันทำอะไรไปนะฮะ โอ้ยนี่มันฟึบฟับฟึบฟับเป็นไงล่ะ ความเจ็บปวดนี้ ติดใจเลยล่ะสิเสียงฮิดันมันโรคจิตจัดๆนะผมบอกเลย แล้วได้ระดับ C นะฮะรอบแรกโอเคไม่เป็นไรถือว่ายังดีอยู่เพื่อนๆที่ยังชนะ และจังหวะนี้ยากุระนะผมชนะให้กับนารูโตะและนารูโตะผมแพ้เฉยล่างรุ่นที่7แล้วจังหวะนี้ลีชนะซาโซริไปแล้วโฮคาเงะรุ่นที่3กับนางาโตะนะผมมันจะเป็นโฮคาเงะรุ่นที่3นะที่เอาชนะนางาโตะมาได้นะแล้วผมก็เจอกับยากุระส่วนลีเจอกับโฮคาเงะรุ่นที่3ผมจัดไป ต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธเหมือนกันนะเพื่อนๆรอบนี้ มาแต่ผมบอกเลยฮิดันเชื่องช้าจริงอันนี้สาระเลยโอเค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 ใช้ไม้ต่างฝ่ายต่างใช้ไม้ไว้มาดิมาดิไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหามาดิ ตัวละครนี้อย่างเท่ผมบอกเลยโคตรขลัง เป็นตัวละครที่ปิดฉากอาซึมะนะเพื่อนๆค่อนข้างน่าเศร้านะจริง สงสารอาซึมะโดนฮิดันเล่นงานแต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกแสงอุตสาหมันตึงจริงไงเพื่อนๆข้อมูลน้อยๆอย่างเงี้ยไปสู้กับมันเราไม่รู้วิชานินจาของมันไง <laughs> แต่ตอนนี้ยากุระเริ่มทะลึ่งแล้วและจังหวะนี้มันใช้น้ำด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วจังหวะนี้ขอใส่ก่อนเลยและมาดิ มันจะมีตัวละครไหนทำให้ผมแปลงร่างได้บ้างวะในรอบแรกเนี่ยฮะเอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ดิได้ดิได้สวนดิได้สวนดิได้สวนดิร่างวิญญาณอะไรเขี้ยวข้างฟออะไรไม่รู้แหละไม่โดนแค่นั้นแหละฟองฟองฟองขึ้นจังหวะนี้ไม้ไม่ต้องใช้ด้วยบอกเลยจักกะก็ไม่ต้องโอ้ยอันนี้ต้องนะอันนี้ต้องนะอันนี้ถือว่าต้องนะโอ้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 โห มีปากกาลงปากกาล้างด้วยเอ้าได้ดิโอเคมันมีไม้แต่ผมไม่มีไม้โอเคแล้วผมไม่มีจักกะด้วย โอเค ยากุระมึงเล่นกูหนักมาก ขออนุญาตเลยเพื่อนๆได้เวลา คาถาคำสาปคุมความตายโลหิตไม่โดนแล้วจังหวะนี้มาดิ เออ มาดิไม่โดน เฮ้ยเพื่อนๆมันใช้ได้เรื่อยๆเลยว่ะมันรีโคตรเร็วอ่ะผมขอลองก่อนนะ แต่ผมจะตายแทนแล้วแต่ผมไม่เป็นไร ถือว่าลองถือว่าลองผมไม่เคยเล่นไงตัวเนี้ยลองอะไรได้ก็ต้องลอง มานี่ดิยากุระไอ้สัส มาดิ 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 ปิวไปปิวไป เชี่ยอย่างเท่ผมบอกเลย มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิใช้ไม้เลย ใช้ไม้ดิใช้ไม้ดิใช้ไม้ดิ มาดิมาดิยากุระเลือดมีแค่เนี้ยต่อให้เอาจริง ต่อให้เลยเอ้ยเพื่อนๆมันสามารถแปลงร่างได้อีกผมรอบผมลืมโอเค เออตามไปต่างชาตากาไปโอ้โหไม่ทัน มาดิยากุระไอ้สัตว์กูแก้มือ กูแก้มือแค่นี้แหละมา เว้ยผมติดน้ำเพื่อนๆโอ้โหไอ้เหี้ยน้ำลาย อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ แชทมันไอ้นี่ผมว่า เชี่ยได้ดิได้ดิได้เล่นอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้เล่นอย่างเงี้ยไม่เคยจะโดนหรอกจริง เอาโดนดักนะโดนล่าวิญญาณดักนะจังหวะนี้เชือกข้างฟองขึ้นนะจะใช้อีกแล้วแต่ไม่โดนนะผมตีดักรอไว้ก่อนจังหวะนี้ยากุระโดนกูเล่นไปจังหวะนี้ขอชาร์จจักราก่อนนะผมยากุระไม้ไม่มีไม่เป็นไรขอชาร์จจักราก่อนถ้าเกิดได้ใส่ก่อนแค่นี้ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วแล้วจังหวะนี้จะใช้เขี้ยวมาอีกแล้วแล้วก็ลาวิญญาณหลบไปจังหวะนี้จะใช้ไม้ออกมาได้นะผมแต่ผมไม่มีไม้นะแล้วจักราหมดแล้วด้วยแต่ยากุระมีไม้อยู่หนึ่งไม้ฉะนั้นผมเล่นไปก่อนโอเคให้ยากุระใช้ไม้ยากุระใช้ไม้เสร็จปุ๊บยากุระก็จะไม่มีไม้แล้วผมแต่มีจักระก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ไม่มีไม้ก็จะสบายกว่าเยอะเลยนะเพื่อนๆผมบอกแค่นี้แหละจริงแล้วจังหวะนี้ยากุระไม้หมดด้วยนะครับผม ชาจักระโอเคมันระเบิดพลังเป็น พลังแห่งสัตว์หางโอ้ยเชี่ยเสียงอย่างลั่นเลยล่มปากกานี่มันโคตรส้นตีนโอ้แชทแชทแชท แชทแชทโอ้โหแชทโอ้โห แย่แย่อันนี้แย่นะอันนี้แย่จริงอสูรสัตว์หางโอเคกระโดดหลบมาได้นะผมจังหวะนี้ และมาดิ มาดิ มาดิพี่กุ้มแสงอุตสาตัวล่าสัตว์หางแค่นั้นแหละล่มปะโกงปากกาอะไรไม่โดนหรอกแล้วจังหวะนี้มึงมานี่ดิยากุระมึงเล่นกูหนักมากเมื่อกี้ มึงเล่นกูไว้หนักมาก ขออนุญาต ใช้ไม้ไป ใช้ไม้ไป ใช้ไม้กันใช้ไม้กันไปโอเคยากุระไม้หมดนะผมเพื่อนๆแล้วจังหวะนี้ผมชาร์จจักระเรียบร้อยฮะ bye bye ฮ่า bye bye จริงเรียบร้อยตีธรรมดาตายฮะใช้ท่าไม่ติด เป็นไงล่ะความเจ็บปวดนี้ติดใจเลยนะสิ ได้ระดับ C อีกแล้วว่ะเพื่อนๆ คือเมื่อกี้ผมจะใช้ท่าไม่ตายแล้วนะแต่มันใช้ไม่ติดไง และมารอบสุดท้ายลีกะโฮคาเงะรุ่นที่3เป็นโฮคาเงะรุ่นที่3นะผมที่ชนะไป รอบตัดสินแล้วนะครับผมระหว่างแสงอุษากับ โฮคาเงะหมู่บ้านโฮโนฮะ และจังหวะนี้เปิดมานะผมที่ด้านผมได้ลุยก่อนเลยนะแล้วโฮคาเงะรุ่นที่3โดน combo หนักต่อเนื่องนะผมไม่ยอมใช้ไม้ด้วยแล้วจังหวะนี้ก็ลงมาใส่ต่อเลยนะฮิดันบอกไม่รอช้าไม่รีรอลีลาแล้วจังหวะนี้รุ่นที่3ใช้ไม้แล้วตีคืนมาแล้วผมใช้ไม้กลับไปแล้วจังหวะนี้ก็หวดเข้าไปครับผมกระเด็นไป ฮิดันบอกขอชาร์จจักราแป๊บนึงนะผมไม้มีเท่ากันด้วยแล้วจังหวะนี้ยืดขึ้นหงอคงมาแล้วแล้วจังหวะนี้ก็ใช้ไม้ไปอีกรอบสำหรับโฮคาเงะรุ่นที่3แล้วก็ใช้อีกรอบนึงแต่ผมตีดักไว้แล้วโจมตีดักทำให้ได้ combo ต่อและไม้รุ่นที่3หมดนะผมและรีมาแล้วเหลือไม้นึงนะผมแต่ไม้ผมหมดแล้วจริงๆนะตอนนี้เหลือแค่ไม้เดียวเหมือนกัน และรุ่นที่3ชาร์จโฮคาเงะทุยรุ่นที่3ชาร์จจักระ และจังหวะนี้รุ่นที่3ใช้จักระไปเรียบร้อยผมจักระรุ่นที่3หมดแต่ผมอะยังมีอยู่นะจักระรุ่นที่3แล้วเอ้ยทุยจักระนะผมเต็มอยู่แล้วก็มีไม้ด้วยนะผมแต่รุ่นที่3มีแค่ไม้ มีแค่จักระไม่มีไม้ และจังหวะนี้มันแปลงร่างมาเพื่อนๆ โอเคมันเอาจริงแล้วคาถาแยกเงาดาวกระจายนะผมและจังหวะนี้ดาวกระจายพันเล่มมานะผมแต่ผมลงมาได้แล้วจังหวะนี้ไม้ผมหมดด้วยนะผมแต่โฮคาเงะรุ่นที่3มีไม้ครบเลยและก็พุ่งเข้ามาเลยแล้วกันนะผมแล้วโฮคาเงะรุ่นที่3ใช้ไม้ไปแล้วจังหวะนี้เหลือแค่ไม้เดียวแล้วจังหวะนี้ก็ได้ combo อยู่แล้วพี่ดันผมได้ combo หนักต่อเนื่องแล้วโจมตีกากาต่อไปแล้วลงมาปุ๊บ combo ต่อเนื่องนะผมถึงจะแปลงร่างอยู่ก็ไม่สนใจและเรียบร้อยเลยครับรอบแรกชนะไปได้ โอ้โหฮิดันโหดจริงๆนะรุ่นที่3ยังเอาไม่ลงอ่ะเพื่อนๆแค่นั้นแหละมาดิมาดิมาดิฮิดันผมบอกเลยว่าฮิดันผมแพ้แค่ตัวเดียวนะผมไม่แพ้ใครแพ้ชิกามารุแค่นั้นแหละครับผมนินจาอัจฉริยะนะฮะในเมื่อฆ่าไม่ได้ก็แค่ระเบิดแม่งฝังแม่งไปเรียบร้อยเลย และจังหวะนี้ยังได้ combo อยู่อย่างต่อเนื่องนะผมและโฮคาเงะรุ่นที่3กระโดดไปมานะเป็นลิงซุนหงอคงเลยนะผมและจังหวะนี้ไม้รุ่นที่3เหลือแค่1ไม้เท่านั้นนะและเรียบร้อยลูกกระถาไฟระเบิดมังกรเพลิงนะผมใช้ไม้ไม่ทันนะจักราผมหมดด้วยจังหวะนี้จักราหมดนะผมจักราหมดครับมีไม้แต่ไม่มีจักราก็ทำอะไรยากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆตอนที่เขามีจักราแต่เขาไม่มีไม้นะแค่นั้นแหละและเรียบร้อยผมโดน combo อยู่ต่อเนื่องแล้วจังหวะนี้ไม้เขาหมดแล้วนะผมจักราก็หมดนะรุ่นที่3แล้วจังหวะนี้ผมได้ combo อยู่แล้วบึ้มเข้าไป1ที และรุ่นที่3สวนกลับมาในทันทีทันควันเลยนะผมแล้วก็เจ็บหนักไปนะสำหรับตัวผมเอง แล้วผมก็ชาร์จจักระนะเตรียมตัวจะระเบิดพลังแต่เหมือนจะไม่ได้ระเบิดแล้วจังหวะนี้ไม้รีมาแล้ว1ทีแล้วจังหวะนี้เขาไม่มีไม้นะผม3ไม้4ไม้เลยนะและได้โดน combo ต่อและเรียบร้อยโอ้โห 1-1อีกแล้วเพื่อนๆฮิดาเล่นโคตรยากอะเอาจริง และช้าจัดอะถ้าเทียบกับดีอิดาระผมชอบดีอิดาระมากกว่าเยอะเลยว่ะ และจังหวะนี้ซุนหงอคงนะผมมาแล้วนะรุ่นที่3เริ่มเอาจริงแล้วเริ่มแผงฤทธิ์แล้วจังหวะนี้ผมกระโดดไปมานะได้ combo กันอยู่และจังหวะนี้รุ่นที่3ไม้หมดนะครับผมส่วนผมก็ไม้หมดเหมือนกันและจักระก็หมดนะฮะขอชาร์จจักระกันก่อนแล้วรุ่นที่3บอกไม่ต้องชาร์จไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นมาต่อเลยนะผม โอ้โหดูเดือดจริงๆสำหรับรุ่นที่3นะแล้วจังหวะนี้ผมชาร์จจักระมาเรียบร้อยแล้วแล้วมาดิแล้วก็มาดิรุ่นที่3แล้วจังหวะนี้เขาใช้ไม้หลบไปได้อย่างสวยงามนะสำหรับรุ่นที่3โอ้โหเลือดเหลือแค่นั้นแท้ๆนะยังใช้ไม้หลบมาได้แล้วก็ไม่มีจักระแต่ยังพุ่งเข้ามาไม่หยุดนะผมไม่คิดจะชาร์จจักระเลยนะสำหรับ รุ่นที่3โอเคแล้วต่างฝ่ายต่างถอยกันไปชาร์จจักระนะผม และจักระผมมาเต็มเลยนะผมรุ่นที่3จักระมาแล้วเหมือนกันนะผมปาดาวกระจายไปก่อนให้เขาใช้ไม้นะผม และจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาเรียบร้อยของครั้งนี้รุ่นที่3เสร็จโจร และมาแล้วโอเคฮะไม่โดนนะผมใช้อีกรอบหนึ่งแล้วเรียบร้อยคาถาคำสาปคุมความตายสิงโลหิตนะฮะ แทงเข้าไปที่หัวใจครับผมรู้สึกดีเป็นบ้าคัดอินเผด็จศึก เรียบร้อยฮะทะลุเข้าไปถึงหัวใจของโฮคังเงะรุ่นที่3แต่ด้วยฮิดันนะผมเป็นอมตะทำให้ตัวเองไม่ตายนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาได้ใช้คาถาคำสาปเมื่อไหร่คนที่เขาใช้จะตายเองนะผมเป็นพิธีกรรมที่สุดยอดมากๆ ฮิดันได้กล่าวเอาไว้นะผมนี่นะฮะความโกงของฮิดันแล้วได้ระดับ C มาอีกแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห ไอตัวนี้มันคือตัวอมตะจริงๆนะและตัวละครมันโกงมากๆเลยนะผมสำหรับ skill มันนะเพื่อนๆมันค่อนข้างที่จะ OP เลยนะสำหรับผมอะคือไอคิวที่เขาใช้เนี่ยถ้าเกิดเราแบบโจมตีโดนแล้วเรากินเลือดเสร็จปุ๊บอะ เราจะกลายเป็นอมตะแล้วแบบถ้าเกิดเราโจมตีตัวเองไอคนที่เรากินเลือดไปนะผมจะเจ็บแทนนะก็คือและฮิดามันเป็นอมตะด้วย ถ้าเกิดมันแทงเข้าไปที่หัวใจหรือว่าแขนขาอะไรอย่างนี้ ตัวละครที่โดนกินเลือดก็จะเจ็บแทนนะผมและฮิดันจะไม่เจ็บนะฮะและเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจะขอบคุณมากๆนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะผมใครที่อยากดูตัวละครอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ